ปด้วยอ่านคอมเมนต์ด้วย เวลาวันเห็นคลิป เห็นคอมเมนต์ของช่องเพื่อน เขาไปด่ากันนะคะ คือเขาไปด่าเจ้าของต้นฉบับคลิปอะ เขาไปพูดจาดูถูกคนในคลิปน่ะ วันก็ด่ากลับค่ะทุกคน แต่วันก็ด่ากลับสไตล์วันน่ะ ยกตัวอย่างเช่น วันไปในช่องพี่ นานามาดามบ้านนอก Life in Sweden เนี่ยนะคะ วันจะไปเห็นคอมเมนต์อะไรที่บางทีเราทนไม่ได้อะ วันก็จะไปด่ากลับเขา อันนี้มันไปยุ่งเรื่องของคนอื่นด้วยนะคะ คือด่าในช่องตัวเองไม่พอตอบโต้คอมเมนต์ในช่องตัวเองไม่พอ เผลอไปตอบโต้คอมเมนต์ในช่องเพื่อนๆด้วยนะคะทุกคน <laughs> วันก็จะเป็นคนแบบนี้ค่ะทุกคน ก็เลยเล่าให้ฟังนะคะ เป็นประสบการณ์ เล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ว่าเรารับมือยังไง แต่ละคนรับมือไม่เหมือนกันค่ะ บางคนเขาก็จะคิดว่าเวลาเจอคอมเมนต์ไม่ดีก็แค่ลบคอมเมนต์นั้นทิ้งไป แล้วเราก็ไม่เห็นมันอีกเลย คุณลืมหรือเปล่าว่าคุณอ่านมันไปแล้ว คำว่าอ่านมันไปแล้วเนี่ย การอ่านหนังสือหนึ่งครั้งเนี่ย มันจะสร้างการจดจำในสมองเราเป็นรอยหยักในสมอง 1 หยักเท่ากับ 1 การจดจำนะคะ เราอ่านมันไปวันนี้ เราจำมันไปจนวันตายเลยค่ะทุกคน คำว่าอ่านไปแล้วมันลบไม่ได้ ถ้าเราอยากมีคน ลบนะคะ ก็คือเราไม่ต้องไปอ่าน เราไม่ต้องไปอ่านตั้งแต่แรก นั่นก็คือเราไปหาคนมาช่วยลบค่ะทุกคน หาใครมาช่วยลบคอมเมนต์ให้ฉันทีนะคะ ถ้าเจอคอมเมนต์ไม่ดี เธอช่วยลบออกไปก่อนที่ฉันจะอ่าน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันอ่าน ฉันจะไม่ลืมนะคะ นั่นก็คือ เป็นวิธีการรับมือแหละเนาะ ก็แชร์ให้ทุกคนฟัง ทีนี้นะคะ วันก็จะขอเข้าเรื่องในการสร้างพอดแคสต์ที่เราจำเป็นจะต้องรู้จักจริงๆก่อนที่เราจะทำ ตอนนี้วันรู้จักมันจริงๆแล้วนะคะ วันก็จะเอาความรู้มาเล่าให้ทุกคนฟังก่อนที่มือใหม่หัดทำ YouTube จะเริ่มทำพอดแคสต์ เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ สวัสดีช่องกินแซ่บ แบบสาวนาค่ะ <laughs> คุณอานิคมคนรักอิสระคนเลี้ยงหมูบอกว่าช่องเพื่อนหนุนใจพูดเหมือนความคิดผมเลยครับ คิดบวกไว้ครับ <laughs> พี่ไกรบอกว่าช่อง YouTube ของครูมีชื่อเสียงคนก็เลยจับจ้องมองมาก อาจจะมาช่วยครูสร้างกระแสดราม่าก็ได้นะครับ <laughs> มันเลยค่ะ ถ้าสร้างกระแสดราม่าเนี่ยมันเลยค่ะ นะคะ ทีนี้นะคะ ก็ทักทายทุกคนทุกท่าน แล้วก็เดี๋ยววันจะเล่าเรื่องพอดแคสต์ ให้ฟัง คนที่อยาก ให้ทำพอดแคสต์มากเลยนะคะ ที่อยู่กับเราตอนนี้ก็คือคุณอานิคม ช่อง ช่อง คนรักอิสระคนเลี้ยงหมูนะคะ พี่ไก่ลองไปฟังคุณอานิคมดูหรือยังคะทำไมถึงอยากแนะนำให้ทำไอวีระก็ทำได้ค่ะ คือเสียงอะน่าฟังมาก เสียงของสองคนนี้เรียกว่าสะกดจิตคนฟังได้นะคะ ตอนนี้คนที่ทำพอดแคสต์ไปอย่างจริงจังมากๆเลยก็คือพี่ไกรช่องเพื่อนหนุนใจ ที่มีความรู้เรื่องจิตวิทยา ซึ่งพี่ไกรมาทำเป็นพอดแคสต์ แยกเป็นแต่ละพอดแบบอย่างชัดเจนนะคะ พอดแคสต์ถ้าพูดตามคนที่มีความรู้นิดหนึ่งนะคะ มันคืออะไร วันขอพูดให้เข้าใจง่ายๆว่ามันก็คือ portfolio มันก็คือผลงานเรื่องใดเรื่องหนึ่งของเรา เอามันมาแยกเป็นพอร์ตนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าเอามาแยกเป็นเล่มๆเอาไว้ ตอนนี้นะคะ พี่ไกรได้ไอเดียจากวันไปนิดเดียวเอง แต่ตอนนี้พี่ไกรทำนำวันไปเยอะมากๆเลยค่ะ พี่ไกรเขาจะมีความรู้ด้านจิตวิทยาอยู่แล้วนะคะทุกคน เมื่อเขามาได้ไอเดียนิดเดียว ซึ่งตอนที่พอดแคสต์มันกำลังออกใหม่ๆเนี่ย ช่วงนั้นเป็นช่วงที่วันไม่สบายหนักมาก คือวันไม่มีเสียง ตอนนี้เหมือนดีขึ้น แต่เสียงก็ยังแบบ แหบเสน่ห์อยู่นิดนึงนะคะ ทีนี้นะคะ พี่ไกรก็เอาไอเดียเนี่ยไปแยกพอดแคสต์ออกมา ได้หลายพอดมากเลย ตอนนี้พี่ไกรมีไปกี่พอดแล้วคะ ตอนนี้มีกี่เรื่องแล้วคะ ซึ่งพอดแคสต์คืออะไร ทุกคนวันขออนุญาตนะคะ ใช่ๆครับครู 2 ช่องนี้ผมชอบมากเหมือนกันครับ เพื่อนหนุนใจกับคนรักอิสระ สวัสดีค่ะคุณสิริวัลตรงเสียงเขาเนาะ ไอวีระตรงเสียงค่ะ ได้9พอดแคสต์ครับ เยี่ยมมากเลยค่ะพี่ไกร ทุกคนคะ เหมือนที่วันเกริ่นตอนแรกนะคะ ว่าเราไม่ต้องไปรู้เยอะมากค่ะ ว่าพอดแคสต์คืออะไร ให้เราทำตามวันไปก่อนเลย เพราะคนดูเองก็